วันนี้ก็จะให้น้องต่อท่อน้ำนะคะ เดินท่อน้ำรอบบ้านเลยนะคะ เดินท่อ เดินรอบบ้านเลย ฝนก็ตกดีดี ไม้อันนี้ก็ไว้ด้านข้างนั่นก็ได้รัด
ยาว
ยาวนะ
ผมเป็นคนไม่อยากเลย
แต่ก็ไว้ด้านข้างนี่ก็ได้ด้านขวามือน่ะ มันก็ไม่เกะกะหรอกมั้งเพราะว่าเราวางท่อวางไปเรียบไปเฉยๆ วางเรียบก็พื้นไปเฉยๆด้านหลังบ้าน มองไกลๆดูหลังน้อยๆพอมาใกล้ๆก็ไม่ธรรมดาคือกันได้นี่ <laughs> ห้องอย่างใหญ่ กว้างด้วย ต่อท่อน้ำแล้วก็จะได้ทาสี ฝนซาฝนเหือดจักหน่อยก็จะได้มาทาสี เนี่ยทุกคน งานวันนี้ ต่อท่อประปาอีก เช่นเคย หลังนู้นต่อเสร็จแล้ว เราก็มาลุยหลังนี้ต่อ น้องก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนี่ ตื่นไปร้านวัสดุก่อสร้างแต่เช้า อย่าไปโดนต้นไม้ลุงเพิ่นเด้อ ต้นอะไรนะสวยดีนะนี่เนาะเพิ่นเลี้ยงไว้เนี่ย ถางออกโลด อย่าโดนต้นมะละกอมันยังกินได้อยู่ <laughs> จ้าเกิดได้เกิดเร็วแท้ๆฝนมันตกดี หญ้ามันหลายขนาดเลย
ทำไมว่าแดง
ไม่เอา เฮ้อ หลายโพดเว้ยมดแดงตรงไหนก็มี ไม่เอาหรอก
ทุกพูด
นั่น ไปโดนประตูอีก
พวงมีตั้ง แม่ตั้งกี่ลูกไปหนึ่งพวง
<laughs> ก็โดกเกินจริงๆ
ตอนแรกเขาใส่ส้มตำ
ดูนั่นน่ะ
ตอนแรกใส่ส้มตำเห็นมีลูก
เออ
สี่ห้าลูกเนี่ยพวงหนึ่งพวง
<laughs> พวงหนึ่งหอยลงมาเป็นพวงระยะเลยเนาะ
ต้นกรอบเลยนะเนี่ยต้น เนี่ยต้นเนี่ยมันกรอบต้นนั้นมันแข็งอะไร
อ๋อ ต้นนี้นี่กรอบ
ต้นเนี่ยกรอบ
ต้นนู่นเหนียวเหนียวจักหน่อย
ต้นเนี่ยเหนียวแข็ง
แล้วนู่นล่ะ ต้นนู่นร้องยัง
ต้นเนี่ยกรอบ
อ๋อ พี่ก็ไม่รู้แล้วไปเด็ดแต่ต้นนู่นเว้ย
แข็ง
อืม ถางปะ ไอ้ต้นมะละกอต้นเนี่ยที่แรกมันต้นน้อยๆหนึ่ง แป๊บเดียวทันเดียว ละฟันเลย จัดไป ขนาดตัดหญ้าเดือนละครั้งก็ยังขึ้นแป๊บเดียวนั่นแหละ
ดูดิ